สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมแนะนำเลยนะคะ สูตรนี้บอกได้เลยว่าปังปุริเย่สุดๆผม ที่หลินเป่าพัดลมให้แห้งโดยที่ไม่มีการใช้ไดร์ร้อนหรือที่หนีบผมอะไรใดๆเลยหลินจะเป่าผมด้วยพัดลมจริงๆเฮ้ยสิ่งที่ออกมาคือผมแบบดีมากอะปกติคือใช้น้ำมันมะพร้าวกับไข่แดงก็คือดีอยู่แล้ว วันนี้เราได้เพิ่มส่วนผสมลงไปก็คือเจ้าโยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตสูตรธรรมชาติ สิ่งที่หลินรู้สึกได้เหมือนเบาหัวจากที่มันหนักๆ เพราะว่าด้วยอากาศที่เย็นๆนะหลินรู้สึกว่าหลินเริ่มคันหนังศีรษะแล้วแบบเหมือนอากาศสองสามวันมานี้อากาศหนาวอากาศเย็นลงนะคะแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าหนังศีรษะของเราแห้งแล้วมันจะเริ่มคันใช่ไหมหลังจากที่เราใช้ไข่แดง น้ำมันมะพร้าวแล้วก็โยเกิร์ตเนี่ย ชโลมลงไปที่หนังศีรษะเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมัน fresh มากมันรู้สึกดีมากมันรู้สึกสะอาดมาก อันนี้ก็คือโอ้โหปังมากแม่สูตรนี้คือชอบที่สุดเลย เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ จริงๆอ่ะหลินตั้งใจไว้เพียงแค่ว่าจะหมักโยเกิร์ตบริเวณหนังศีรษะเท่านั้นนะคะ หลังจากที่หลินใช้โยเกิร์ตลงไปบนหนังศีรษะแล้วรู้สึกเฮ้ยมันรู้สึกสดชื่นอ่ะงั้นฉันชโลมไปทั่วทั้งเส้นผมเลยแล้วกัน
และนี่ก็คือไอเทมเด็ดที่หลินใช้เป็นประจำนะคะ ทุกครั้งในการสระผมก็จะมีวิตามินบำรุงผมน้ำมันมะพร้าวแล้วก็แชมพูเด็กค่ะ อันนี้คือไอเทมเสริมนะคะ จะเป็นไข่แดงหนึ่งฟอง โยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นหลินก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมเหล่านี้ให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราตีส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ เราก็จะมาจัดการที่เส้นผมของเรานะคะ หลินจะใช้น้ำมันมะพร้าวชโลมจนทั่วเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะทุกครั้งก่อนสระผมนะคะ อันนี้คือวิธีที่หลินทำเป็นประจำเราจะแบ่งผมแล้วก็ชโลมน้ำมันมะพร้าวลงไปโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าถ้าทาลงไปเยอะแล้วผมเราจะมันเยิ้มหรือเปล่านะคะ คือทาลงไปให้ฉ่ำๆเลยค่ะ หลินรับรองว่าสระผมออกมาแล้วนั้นผมเพื่อนๆไม่มันแน่นอนค่ะ เคล็ดไม่ลับวิธีธรรมชาติที่หลินใช้ในการดูแลเส้นผมทำให้ผมยาวไวแล้วก็ผมขาดหลุดร่วงน้อยลงนะคะ หลังจากที่เราชโลมน้ำมันมะพร้าวทั่วทั้งเส้นผมจนฉ่ำแล้วนั้นนะคะ หลินก็จะทาไข่แดงโยเกิร์ตที่ผสมไว้ลงไปบนหนังศีรษะ จังหวะนี้ขอเล่าความรู้สึกให้ฟังเลยนะคะว่าหลินรู้สึกสดชื่นมาก เพราะว่าโยเกิร์ตเขาจะมีความเย็นและหลังจากที่เราเอาโยเกิร์ตมาเป็นส่วนผสมเพิ่มเติมนะคะ หลินมีความรู้สึกว่ากลิ่นของเขาหอมขึ้นนะคะสำหรับทรีทเมนต์สปาผมของเรานะคะ ดีกว่าที่ใช้เฉพาะไข่กับน้ำมันมะพร้าวค่ะ เพราะว่ากลิ่นของโยเกิร์ตมีความมาดับคาวไข่นะคะ ทาให้ทั่วหนังศีรษะเรียบร้อยแล้ว มีความรู้สึกว่ามันสดชื่น ก็เลยนำโยเกิร์ตที่เหลือนะคะ มาชโลมทั่วทั้งเส้นผมเลยตั้งแต่โคนจรดปลายผมเลยจ้า แบบ มันมันรู้สึกโอเค มันก็เลยรู้สึกว่าลองชโลมทั้งเส้นผมดูซิ เมื่อชโลมจนฉ่ำๆโดยทั่วเส้นผมแล้วนั้นนะคะ หลินก็จะหมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ หลินก็จะใส่หมวกอาบน้ำ หลังจากนั้นก็นำผ้าขนหนูมาพันไว้อีกชั้นแบบนี้ค่ะ
และนี่นะคะก็คือเราได้ไปสระผมออกมาเรียบร้อยแล้ว หลินจะบอกว่าหลินชอบสูตรนี้มาก คือแบบกรี๊ดเลยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่หลินลองโยเกิร์ตกับเส้นผม หลินรู้สึกได้เลยนะคะ คือผมนุ่มลื่นกว่าปกติ นุ่มลื่นกว่าการใช้แค่ไข่กับน้ำมันมะพร้าวนะ ดูสิ มันมันรู้สึกแบบ นุ่มลื่นแล้วก็สบายหนังศีรษะมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่ได้สัมผัสตั้งแต่ครั้งแรกที่ลอง อย่างที่หลินเคยบอกว่าหลินเคยลองกับผิวหน้าใช่ไหม แล้วมันรู้สึกสดชื่นมากๆ อันนี้พอมาใช้กับผมกับหนังศีรษะ มันไม่ได้แตกต่างเลยค่ะ ก็คือรู้สึกสดชื่นมากๆเลย จากที่หลินไปศึกษาแล้วก็อ่านดูนะคะ คือโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะช่วยความชุ่มชื้นกับบริเวณหนังศีรษะนะคะ ช่วยขจัดรังแคทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยสะอาดปรับสมดุลของหนังศีรษะ คืออันนี้คือคุณสมบัติของโยเกิร์ตเลยนะคะ แล้วหลินรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆ แล้วรู้สึกว่ามันหอมด้วยนะ เออ สดชื่นสุดๆไปเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดู ก็คือสูตรธรรมชาติเนี่ยมันบำบัดได้จริงๆ หลินบอกเลยว่า item ของการดูแลผมของหลินนะคะ นี่คืออีกหนึ่ง item ที่หลินจะต้องขาดไม่ได้แล้วต่อจากนี้ไปก็คือโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลินจะใช้ไข่น้ำมันมะพร้าวในการดูแลเส้นผมตลอดเลย แล้วก็แชมพูเด็กเนี่ยจะช่วยลดการระคายเคืองนะคะ เพราะแชมพูยี่ห้ออื่นหลินลองใช้ดู ตอนนี้ยังไม่เจอแชมพูที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันใช่ฉันชอบอะไรอย่างนี้ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีความรักต่อความอ่อนโยนที่แชมพูเด็กให้หลินมาอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็มี item เด็ด มาฝากนะคะ อันนี้คือ item ที่เด็ดจริงๆที่หลินลองทำกับตัวแล้วแบบ มันดีอะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ เป็นรังแคผมยาวช้า ผมร่วง ผมชี้ฟู ผมแห้ง ผมไม่สวย ปัญหาผมอะไรพวกนี้ลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะ บอกเลยว่าเด็ดสุดๆค่ะ หลิน confirm